จากการที่เรามาทำวัด การทำวัด โดยเฉพาะการทำวัตรเย็นของเราเนี่ย ตอนนี้ หลายท่านอาจจะได้ แง่คิด หรือ ได้รับรู้ความจริง ว่าทำวัด มันได้อะไร ทำวัดมันมีประโยชน์อะไร และทำไม เราจึงต้องทำวัด หลายๆอย่าง ที่เราได้สัมผัสด้วยตัวของเราเอง ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ เมื่อมีการทำวัดเย็นเกิดขึ้น เราจะเห็นว่า สถานที่ ทำวัดนั้น ได้ รับการทำความสะอาด จากคนที่มีจิตใจที่เสียสละ ได้ทำความสะอาด สถานที่ ได้ทำความสะอาด อาสนะ ได้เก็บได้กวาด บริเวณ สถานที่ที่ทำวัด เมื่อ เรามาทำวัดที่อุโบสถ หรือโบสถ์ โบสถ์ก็ได้รับ การทำความสะอาด ในส่วนที่ ควรสะอาด ได้รับการดูแลในส่วนที่ควรดูแล ถ้า ไม่มีการทำวัด สถานที่นั้นๆก็ไม่ได้รับการทำความสะอาด เราจะเห็น ประจักษ์ด้วยสองตาของเรา นี่แหละประโยชน์ของการทำวัด และ เมื่อวานก็ได้กล่าวถึงว่าการมาทำวัด ก็ได้เพิ่มคุณค่า ให้ชีวิตของตน เป็นการสร้าง ตนให้เป็นมนุษย์ หรือสร้างคนให้เป็นมนุษย์ หมายความว่าการมาทำวัดนั้น จิตใจเราก็สูงขึ้น คนมาทำวัดสวดมนต์ได้ จิตใจก็สูงขึ้น อย่างน้อย อย่างน้อยที่สุดก็สูง ขึ้น จากความเกียจคร้าน ความขี้เกียจ เนี่ย คนมาทำวัดได้เนี่ยต้องสลัด ความขี้เกียจ ความเกียจคร้าน ร้อนนักเมื่อยนัก หิวนัก อะไรก็แล้วแต่นะ พอมา ทำวัดเนี่ยมันก็สลัด สิ่งพวกนั้น ก็แสดงว่าใจเราสูงกว่ามัน ใจเราไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของสิ่งเหล่านั้น นี่เห็นไหม ประการที่สอง ได้เพิ่มคุณค่าให้กับตน ใครทำคนนั้นก็เพิ่มคุณค่าให้แก่ตน เห็น ไม่ต้องมาตั้งคำถามไม่ต้องไปคิดเอา มาทำได้มันก็เพิ่มค่าเพิ่มราคา เพิ่มคุณนะ เพิ่มประโยชน์ใช่ไหม เหมือนที่ ยกตัวอย่างให้ฟังว่าดอกบัวเนี่ย ที่เขามาบูชาอยู่ ที่โต๊ะหมู่บูชาเนี่ย มันอยู่ในแจกันมันอยู่ในภาชนะที่สูง เห็นไหมตั้งอยู่ตรงหน้าเห็นไหม มันมีค่า มันมีคุณมันมีราคามันมีประโยชน์ เพราะมันอยู่ในที่ที่ ควรจะอยู่ มันจึงเพิ่ม คุณค่า ในตัวของมัน เหมือนเราเป็นนักบวชเนี่ย เราอยู่ในที่ที่ควร สำหรับนักบวช ค่าของความเป็นนักบวชของเราก็ ปรากฏ นี่เห็นไหม เพิ่ม คุณค่าให้ชีวิตของตนอย่างนี้ ทำวัด อีกประการหนึ่ง เพราะเรามาทำวัดสวดมนต์สรรเสริญคุณของพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะ เห็นไหม วันก่อนๆเนี่ย องค์พระพุทธปฏิมา ไม่ ประภัสสรอย่างนี้ฮะ ไม่เปล่งปลั่งไม่ผ่องใสใช่ไหม วันนี้ พอเราเข้ามาปั๊บ พระพุทธปฏิมากรเนี่ย ซึ่งควรจะได้รับ การ กราบไหว้เนี่ย ท่านผ่องใสขึ้นมาเห็นไหม เห็นไหม นี่ เกิดจากการทำวัดใช่ไหม ถ้าเราไม่ทำวัดเราก็ไม่ขัดเราก็ไม่ได้ถู เราก็ไม่ได้ทำความสะอาดเห็นไหมเห็นไหม เพราะนั้นการทำวัดเนี่ยได้ทำความสะอาด สิ่งที่ควรทำให้สะอาด โดยเฉพาะเนี่ยโต๊ะหมู่บูชาซึ่งเรากราบไม่รู้กี่ครั้งนะเข้ามาในโบสถ์แต่ละครั้ง ทั้งโต๊ะหมู่บูชาทั้งพระพุทธปฏิมากรเนี่ย สะอาด เปล่งประกายเปล่งรัศมี เปล่ง คุณธรรม เปล่งความดี ถามว่านี่แหละ เกิดจากการทำวัดใช่หรือไม่ นั้นทำวัดได้อะไรอ่ะ เราก็จะเห็น ประจักษ์ด้วยตาของเราเลยเนี่ยได้อะไร อีกประการหนึ่ง ทำวัดแล้วได้บุญ ได้บุญอย่างไรอ่ะ เมื่อเช้าถ้า ใครฟังพระธรรมเทศนาได้ จำได้ บุญมี10ประการน่ะ ทำวัดสวดมนต์เนี่ย ลองใคร่ครวญดูแล้วเนี่ย ได้บุญทั้ง10ประการเลย ทานมัย เราได้ ให้โอกาสแก่ตัวเองเห็นไหม มาสวด มนต์สรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย มาทำวัดเนี่ย เป็นทานมัย เราให้ตัวของเราเองไง เห็นไหม ให้ตัวของเราเอง เป็นการให้แต่ให้ตัวเอง และขณะที่เราให้ตัวเองเนี่ย ใครที่มาเห็นมาได้ยินมาได้ฟัง เขาก็จะได้รับ ในสิ่งที่ดีจากที่การ เห็นเรามาทำวัด นี่ ทานมัยตัวที่หนึ่ง ศีลมัยขณะที่เราทำวัดเนี่ย ศีลมัยเกิดขึ้นแก่เรา ความเป็นปกติเกิดขึ้นแก่เรา กายเราปกติเห็นไหม กายเราไม่ได้เบียดเบียนตนเองไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นนะกายปกติ จากการมาทำวัด วาจาเราเปล่งสรรเสริญ สรรเสริญพระรัตนตรัย วาจาอย่างนี้คือวาจาปกติ ไม่ผิด ศีลเห็นไหม ขณะที่ทำวัดนั้นเรากำลังเจริญภาวนาด้วย รักษาใจไว้กับกาย รักษา จิตไว้กับกายรักษาใจไว้กับตัวไหมขณะที่เราทำวัด เป็นภาวนาใหม่เห็นไหม ไวยาวัจมัยขวนขวายในกิจที่ชอบ ทำวัดก็เป็นการขวนขวายในกิจที่ชอบใช่ไหม กิจที่ควรทำใช่ไหมอปจายนะมัย บุญที่สำเร็จได้ด้วยการนอบน้อมถ่อมตนเรานอบน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่ควรนอบน้อมใช่ไหม เป็นบุญอีกแล้ว ปฏิทานามัย บุญที่เกิดจากการ ให้ แบ่ง แผ่ ส่วนบุญส่วนกุศลเห็นไหม เราเจริญเมตตาด้วยใช่ไหม เป็นบุญอีกแล้วใช่ไหม และ ตอนท้ายเรากล่าวคำวันทาพระเป็นปัตตานุโมทนาใหม่เห็นไหม ที่เรากล่าวว่าสาธุสาธุอนุโมทามิ เราได้อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลแห่งพระรัตนตรัย ธรรมสวนามัย บุญสำเร็จได้ด้วยการได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ควรได้ยินได้ฟังใช่ไหม เห็นไหมถ้าไม่มาทำวัดจะได้ยินไหม จะได้ฟังอย่างนี้ไหม นะบุญก็เกิดขึ้นจากการ ธรรมสวนะมัย บุญสำเร็จได้ด้วยการฟังในสิ่งที่ควรฟังใช่ไหม ธรรมเทศนามัย บุญสำเร็จได้โดยการให้ธรรมะ ประกาศธรรมะ การทำวัดของเรานะคือการประกาศธรรมการนั่งเจริญภาวนารักษาจิตไว้กับกายนั่นคือการประกาศธรรม อย่าว่าแต่มนุษย์เลยที่ชื่นชม มนุษย์ที่มีสัมมาทิฏฐิ ย่อมชื่นชม เทวดาที่มีสัมมาทิฏฐิย่อมชมเชยย่อมสรรเสริญ ย่อมชื่นชม แม้แต่เทวดาระดับพรหมก็ สรรเสริญ เห็นไหมนี่คือธรรมเทศนาใหม่ ทำให้ผู้ที่ รับรู้ จากการทำวัดของเรานี่แหละ เขาชื่นชมเขาสรรเสริญเขายกย่อง เขาเพิ่ม ความเคารพความนับถือความศรัทธาโดยไม่ต้องไปคุยไปโอ้ไปอวดไปอ้างใดๆทั้งนั้นแหละ เนี่ย ข้อที่ บอกว่าเป็นบุญ บุญหนึ่งในกริยาวัตถุ ส่วนประการสุดท้ายของบุญกริยาวัตถุก็คือทิฏฐุชุกรรม การมาทำวัด ได้เนี่ย นั่นแหละคนคนนั้นน่ะมีความเห็นตรง นักบวชผู้นั้นน่ะมีความเห็นตรง เป็นทิฏฐุชุกรรม เห็นไหมว่าบุญกริยาวัตถุทั้ง10ประการน่ะ ปรากฏ ทันทีที่เรามาทำวัดเย็น เพราะฉะนั้นเพื่อให้เราท่านทั้งหลายมั่นใจว่า สิ่งที่เราทำเนี่ย มันถูกต้องแล้วมันเหมาะสมแล้วมันสมควรแล้ว มันเป็นสิ่งที่ควรกระทำ ส่วนใครจะ มาร่วม ทำวัดกับเราหรือไม่มันไม่ใช่หน้าที่เรา ไม่ใช่หน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราเราทำของเรา เราทำของเราเราได้ของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจอย่างนี้เราไม่ต้องไปโอดโอยโอดครวญกับใครทั้งนั้น ใครจะว่าอย่างไร ใครจะมีความเห็นต่างอย่างไร ใครเขาจะไม่ทำอย่างไร ไม่ใช่หน้าที่ของเรา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือพยายามทำของเราไว้ พยายามทำของเราไว้ ทำให้ดีที่สุด ทำให้เต็มที่ที่สุด ทำให้เหมาะควรที่สุดที่เราพึงกระทำ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงการทำวัดแล้วมันได้อะไรเนี่ย น่าจะได้คำตอบแล้ว น่าจะได้คำตอบทุกคนแล้ว ส่วนใครจะได้ประโยชน์มากน้อยเพียงใดมันก็ขึ้นอยู่กับสติปัญญาของแต่ละท่าน เพราะนั้นถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วเราจะเห็นว่าคนฉลาด คนมีบุญ มีปัญญา มีบารมีเท่านั้นแหละ เขาจะทำ เพราะฉะนั้นให้เรามีกำลังใจ ให้เรามีความร่าเริง ให้เรามีความกล้าหาญที่จะทำในสิ่งที่พึงกระทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป